เรื่องราวที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเร้นลับเกี่ยวกับพญานาค ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อาถรรพ์สร้างสะพานทับถ้ำพญานาค สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สอง เรื่องราวเร้นลับของพญานาคนั้น หลายท่านคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว พระเกจิอาจารย์หลายท่านได้เคยกล่าวว่า พญานาคนั้นเป็นสัตว์มีอิทธิฤทธิ์สามารถจำแลงแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ หายตัวได้ และยังสามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ให้คุณและให้โทษได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากผู้ใดกระทำเหมาะสมไม่ลบหลู่ พญานาคก็จะบันดาลให้ร่มเย็นเป็นสุข แต่หากมีการกระทำลบหลู่ ดูหมิ่น หรือล่วงเกิน พญานาคก็สามารถบันดาลสิ่งเลวร้ายให้ได้เช่นเดียวกัน ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทางการมีข่าวว่าจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขง มิตรภาพไทยลาว แห่งที่สอง มุกดาหาร สวรรณเขต ที่จังหวัดมุกดาหาร แต่ในขณะนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นหลายครั้ง ทำให้โครงการถูกชะลอออกไปก่อน ซึ่งบริเวณน่านน้ำใกล้สถานที่ที่จะทำการสร้างสะพานนี้ มีเรื่องราวเล่าว่า เมื่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ มีชาวบ้านได้ออกมานอกระเบียงบ้าน ในคืนวันเพ็ญ แล้วมองทอดไปยังลำน้ำโขง มองเห็นเรือพายธรรมดาธรรมดา ลำเล็กๆ ลอยอยู่ไม่ห่างจากริมฝั่งเท่าไรนัก ซึ่งเป็นเรือร้างที่ไม่มีคนอยู่ จึงคิดอยากได้เอาไว้ใช้งาน จึงได้ชวนญาติพายเรือออกไปเอา แต่เมื่อพายเข้าไปใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เหลืออีกเพียงสิบเมตร จะถึงตัวเรือแล้ว ทันใดนั้น ทุกคนที่มาในเรือต่างตกตะลึง แทบช็อก เพราะอยู่ๆ เรือลำดังกล่าว ก็ได้ขยายใหญ่ขึ้น สูงขึ้นกว่าเดิม ไม่รู้กี่เท่า จึงได้แต่รีบกลับลำ แจวเรือหนีขึ้นฝั่ง อย่างไม่คิดชีวิต ยังมีชาวบ้านได้เล่าต่อไปอีกว่า ตรงบริเวณใกล้กับที่กำลังสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองนี้ ชาวบ้านเคยเห็นตัวอะไรไม่ทราบ ว่ายข้ามลำน้ำ โดยโผล่ส่วนที่พ้นน้ำ มีลักษณะคล้ายครีบหลังของปลา ว่ายลอยทวนกระแสน้ำ โดยเริ่มต้นว่ายทวนกระแสน้ำ จากฝั่งลาวมายังฝั่งไทย ว่ายมายังปากน้ำห้วย หรือบริเวณที่เรียกว่า ห้วยบ้านทราย แต่เมื่อชาวบ้านวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ปรากฏว่าว่ายหายไปเสียแล้ว การสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้ แม้จะมีข่าวว่าจะสร้างนานแล้วก็จริง แต่เพิ่งจะลงตัวเรื่องพื้นที่ที่จะก่อสร้างและเริ่มต้นสร้างจริงๆ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งขณะเริ่มสร้างได้มีลางร้ายทำลายขวัญคนงาน คือมีคนไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างใหม่ ซึ่งยังไม่ได้เริ่มใช้กันเลย ซึ่งการผูกคอตายนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุแน่ชัด จนทำให้พนักงาน ที่จะต้องมาใช้ออฟฟิศหลังนี้หวาดกลัวมาก จนทำให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบต้องตัดสินใจ สั่งทำการรื้อถอนออฟฟิศทั้งหมด แล้วเอาเหล็กกระเบื้องและวัสดุที่เกี่ยวกับการสร้างออฟฟิศหลังนี้ไปบริจาคถวายให้กับวัด จากนั้นทางบริษัทผู้รับเหมาก็ได้สั่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาใหม่เพื่อสร้างออฟฟิศในพื้นที่ตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นอีก สี่ถึงห้า เดือน ก็มีลางร้ายครั้งที่สองอีก คือคนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสะพานอยู่นั้น ได้ตกนั่งร้านตาย และไม่นาน ต่อมาก็ได้เกิดลางร้ายครั้งที่สาม เกิดการตายขึ้นอีก คือคนงานที่ออกไปทำงานสร้างเสาที่กลางลำน้ำ รู้สึกร้อน อยากล้างหน้า จึงได้ก้มลงไปตักน้ำจากลำน้ำโขงมาล้างหน้า ซึ่งก็ได้ตกน้ำตายอีกคน เหตุการณ์แปลกๆ อันผิดสังเกตของที่นี่ ทำให้คนงานเริ่มเกิดความสะพรึงกลัว ทีมงานก่อสร้างระส่ำระสาย โดยเฉพาะการสร้างเสาเข็มต้นที่ สิบเอ็ด ของสะพานซึ่งอยู่กลางลำน้ำโขง มีปัญหามากกว่าเพื่อน คือตั้งแต่เริ่มทำการตอกเสาเข็มต้นนี้ ตอกยังไงก็ตอกไม่ลง แม้ใช้สว่านนำร่องขุดเจาะ ก็เจาะไม่ลง ซึ่งวิศวกรก็ใช้ความพยายามทุกรูปแบบ เพื่อดันทุรังเจาะต่อให้ได้ จนหัวสว่านหัก วิศวกรจึงตัดสินไปจ้างนักประดาน้ำให้ดำลงไปดู เพื่อจะเอาหัวเจาะขึ้นมา และดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่พอดำลงไป นักประดาน้ำก็ต้องพบกับความตกใจสุดขีด เพราะเห็นดวงตาอะไรไม่รู้ แดงก่ำเป็นคู่ๆ อยู่เต็มใต้น้ำไปหมด ซึ่งกำลังจ้องเขม็งมาที่ตน พอมองต่อไปก็เห็นลำตัวสีเขียวยาว ลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น ทำให้เขารีบว่ายน้ำหนีขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นบกได้ก็เก็บข้าวของกลับบ้านไปเลย เงินค่าจ้างก็ไม่ยอมรับเลยสักบาท แต่วิศวกรญี่ปุ่นก็ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น จึงได้สั่งให้เอาปูนเทลงไปที่ต่อหม้อของเสาต้นนี้เลย เจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ซึ่งขณะเทลงไปนั้น ก็ต้องพบแต่ความประหลาดใจสุดขีดอีกครั้ง คือเทปูนลงไปเท่าไหร่ก็เทไม่เต็มสักที ทำให้เสาต้นนี้ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าทุกต้น แต่ในที่สุดก็เทเต็มจนได้ การสร้างสะพานยังคงดำเนินไปท่ามกลางอุปสรรคและความสับสนของเหตุการณ์ประหลาดนานับประการจนกระทั่งถึงวันวิสาขบูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยามที่เฝ้าไซต์ก่อสร้างนี้ได้ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกว่าในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาให้ยามช่วยไปบอกหัวหน้าด้วยว่าขอให้หยุดงานก่อนหนึ่งวันเพราะพวกเขาจะอธิษฐานเข้าพรรษากัน ซึ่งวิศวกรญี่ปุ่นไม่ยอมหยุดตามที่ขอเพราะเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ และในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันเข้าพรรษานี่เอง วิศวกรชาวญี่ปุ่นสามคนได้ลงเรือ ไปดูงานการวางคานของสะพานด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ไม่เคยลองนั่งเรือออกไปดูเลยตั้งแต่เริ่มสร้างมา และทันใดนั่นเองขณะคนงานกดสวิตช์เครนก็ได้ยกแท่นปูนเพื่อนำไปวางบนหัวเสาต้นที่สิบเอ็ดต้นที่มีปัญหามากที่สุดแต่ยังไม่ทันวางถึงหัวเสาเลยเหตุการณ์อันเลวร้ายอย่างไม่มีใครคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เครนได้พังถล่มหักออกเป็นสามท่อนคานยกแท่นปูนและสลิงได้เหวี่ยงฟาดตัดร่างวิศวกรคุมงานชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบห้า ปีขาดออกเป็นสองท่อนตายทันที และเครนที่หักตกลงกลางสายน้ำนั้นได้ตกลงกระแทกทับวิศวกรบนเรือสามคนจมดิ่งสาบสูญไปในลำน้ำทันทีซึ่งตามข่าวได้รายงานว่า จากเหตุการณ์ครั้งนี้ มีคนจมลงไปในน้ำแล้วหาศพไม่พบรวมทั้งหมดแปดคนเป็นวิศวกรใหญ่ชาวญี่ปุ่นสามคนที่นั่งเรือออกมาดูงานดังกล่าวเป็นชาวฟิลิปปินส์หนึ่งคนและคนงานไทยอีกสี่คนนอกนั้นบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกเจ็ดคน ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวดังหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในช่วงวันเข้าพรรษา ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งหลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เข้ารับงานสร้างสะพานพากันหยุดงานเพื่อทำบุญ แต่ไม่นานต่อมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลาประมาณบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นได้มีการบวชกันแบบเงียบๆโดยคนงาน แปดถึงเก้า คนพากันบวชแก้บนกันเป็นเวลาเจ็ดวัน จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มมีการสร้างสะพานแห่งนี้นั้นได้สังเวยชีวิตของคนงานที่นี่ไปทั้งหมด สิบเจ็ด ชีวิตแล้วจึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยอีสานและคนงานลาวพากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อกันเลยเพราะกลัวตายแต่ก็เหลือคนงานชาวต่างชาติและคนที่ไม่เชื่อยังทำการก่อสร้างทำให้การก่อสร้างยังพอขับเคลื่อนไปได้ แต่กระนั้นเสาเข็มต้นที่สิบเอ็ดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครไปแตะต้องหรือทำการสร้างต่อเลยได้แต่ดำเนินการสร้างส่วนอื่นไปก่อนและข่าวนี้ได้ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรจังหวัดซึ่งท่านก็ได้ไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่าให้ตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้างเพื่อจะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมาเนื่องจากในบริเวณนั้นเป็นถ้ำพญานาคผู้ปกปักรักษาและดูแลลูกหลานชาวริมโขงมาช้านานหากตั้งศาลแล้วก็จะได้ทำการสร้างสะพานต่อได้ นอกจากนั้นยังมีชาวบ้านร่ำลืออีกว่าในช่วงแรกที่มีการก่อสร้างสะพานองค์พญานาคได้เข้าทรงเด็กห้าขวบและบอกว่าไม่ให้สร้างสะพานบริเวณนี้เพราะเป็นถ้ำของพญานาคการสร้างสะพานจะอยู่เหนือถ้ำซึ่งถือว่าเป็นการลบหลู่ท่านอย่างมากถ้าไม่เชื่อและสร้างต่อจะมีคนเสียชีวิตมากมาย จากนั้น ข่าวการที่จะสร้างศาลพญานาคนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทำให้มีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างศาลนี้เพราะไม่รู้ว่าพญานาคจะพอใจหรือไม่ซึ่งหากพญานาคไม่พอใจพวกเขาอาจจะต้องมีอันเป็นไป จึงคิดต่อต้านการสร้างศาลแห่งนี้ นับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ทีมงานทั้งหมดหยุดการก่อสร้างทันทีเพราะกลัวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งได้มีการทำพิธีตั้งศาลพญานาคและสร้างเสาพญานาคขึ้นเพื่ออัญเชิญองค์พญานาคมาสถิตณที่แห่งนี้ หลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ต่างๆจึงเงียบสงบทำให้การก่อสร้างสะพานแห่งนี้สำเร็จด้วยดี จนปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเส้นทางระหว่างจังหวัดนครพนมมุกดาหารและแขวงสวรรณเขตประเทศลาวซึ่งศาลพญานาคนี้ชาวจังหวัดมุกดาหารได้มีการจัดพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคในวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายนของทุกปีนั่นเอง นอกจากนั้นจากความเชื่อทางพุทธศาสนาและศรัทธาของชุมชนลุ่มน้ำโขงที่มีต่อพญานาคยังเชื่อกันอีกว่าณเสาต้นที่สอง ของสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำโขง เป็นถ้ำพญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นจุดที่ท่านจะขึ้นมาเพื่อให้พรและปกปักรักษาลูกหลาน ใครที่ได้มาสักการะ ให้ขอพรพญานาค ณ ถ้ำพญานาค ขอโชคลาภ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มักสำเร็จผลด้วยดี จากเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้เกิดขึ้นในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สอง ที่ได้เล่ามาข้างต้น ทำให้ผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องราวของพญานาคนั้น ยิ่งทวีความศรัทธาในองค์พญานาคเป็นอย่างยิ่ง ดังคำกล่าวที่ว่า พญานาคเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ จะให้คุณกับเราก็ได้ จะให้โทษก็ได้เช่นเดียวกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ยิ่งตอกย้ำให้ความเชื่อที่มีอยู่แล้ว อย่างรากฝังลึกลงไป ในจิตวิญญาณของชาวอีสานมากยิ่งขึ้น เป็นเท่าทวีคูณเลยทีเดียว ทางทีมงานขอขอบคุณบทความโดย เพจตำนานความเชื่อลี้ลับ พญานาค